มาไขข้อสงสัยนะครับของเสื้อยืด Oversize นะครับ Oversize นะครับคือเสื้อแบบไหนนะครับ Oversize เนี่ยก็คือเสื้อที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับคืออกใหญ่ๆนะฮะนะครับแล้วก็วันนี้เรามาไขข้อสงสัยนะครับระหว่าง Oversize ที่เป็นเสื้อยืดมือสองนะครับกับ Oversize ที่เป็นเสื้อมือหนึ่งนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่ตัวของมือหนึ่งก่อนนะครับแฟชั่นนะครับแฟชั่นที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะครับของมือหนึ่งที่แบบว่าเสื้อยืด Oversize สไตล์เกาหลีนะครับนะมันมีความแตกต่างยังไงนะครับกับเสื้อยืดมือสองที่เราใส่กันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับอ่ะเรามาดูมือหนึ่งกันครับของมือหนึ่งเนี่ยนะครับคือมันจะเล็กกว่าขนาดของ Oversize ของมือสองก็คือไซส์ตัวนี้มันจะเท่ากันเพราะว่ามันถูกผลิตมาในล็อตเดียวกันถูกไหมฮะไซส์ก็จะมีความขนาดเท่ากันแต่ว่าขนาดหน้าอกเนี่ยมันจะไม่เท่ากับของมือสองที่เป็น Oversize นะครับถ้าถ้าพูดคำว่า Oversize นะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงมันแตกต่างกันที่ขนาดหน้าอกเลยครับนะครับวันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูนะฮะ นี่เราวัดเลยนะฮะ Oversize ตัวนี้นะครับขนาดอกเนี่ยรอบอกเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบหกเนี่ยถ้าเทียบกับเสื้อมือสองเนี่ยประมาณ แอล เอ็กซ์ แอล เลยนะครับของมือสองนะมันจะไปอยู่ในไซส์ของเสื้อยืดมือสองเลยนะครับถ้าอก สี่สิบหก นะนะแล้วมันก็จะมีขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับอ่ะอย่างตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างอีกตัวหนึ่งให้อ่ะอย่างเช่นตัวนี้อันนี้ก็มือหนึ่งนะครับนี่ก็มือหนึ่ง นะดูขนาดกันว่าเท่าไหร่นะครับอ่ะตัวนี้ยืดสุดได้ อ่ะยี่สิบสามคูณสองไปก็คือรอบอก สี่สิบหก จะเท่ากันเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมือหนึ่งเนี่ยสองตัวเนี้ยขนาดหน้าอกจะมีความเท่ากันโอเคแล้วเดี๋ยวต่อเลยอ่ะเดี๋ยวมายกตัวอย่างของมือสองกันครับนี่เห็นไหมแต่สภาพนี่คล้ายๆมือหนึ่งเลยนะนะครับเพราะว่ามันเป็นงานคัดสภาพเนาะนี่นะอันนี้คือเสื้อยืด Oversize มือสองนะครับที่เป็นมือสองดูขนาดนะมันน่าจะเห็นชัดเนาะน่าจะเห็นชัดว่าความต่างของอ่าความกว้างของรอบอกเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราวัดอกให้ดูกันชัดๆไปเลยโอ้ อกห้าสิบเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีความต่างนะครับของมือหนึ่งกับมือสองนะครับถ้าเรียก Oversize นะครับต้องทำความเข้าใจให้ถูกนะครับอย่างสมมุติว่า Oversize มือหนึ่งนะครับหลักๆเลยเราก็อยากให้ดูที่ขนาดอกมากกว่านะฮะส่วนความยาวต่างกันอยู่แล้วคือขนาดมันจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับนี่นะเนี่ยรอบอก สี่สิบหก เองเท่ากับไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ของมือสองเลยแต่พอจะเป็นมือสองเลยปุ๊บเนี่ยอกมันจะห้าสิบทันทีเลยนะครับซ้ายไปขวาเนี่ยความยาว ยี่สิบห้า นะครับรวมกันเนี่ยนะรอบอกถึงกับ ห้าสิบ เลยนะครับเพราะว่า Oversize ของมือสองเนี่ยขนาดอกเนี่ยจะสตาร์ทที่ ห้าสิบ up คือบางตัวเนี่ยเป็น Oversize สมมุติว่าเช่นนะของมือสองนะ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ สอง เอ็กซ์ แอล ของมือสองเนี่ยบางตัวก็ไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องวัดอกนะถ้าเป็นมือสองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูยกตัวอย่างมือสองอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่คือมือสองนะมาดูกันว่าเท่าไหร่คือบางตัวก็จะเท่ากันนะอย่างเช่นสมมุติว่า สอง เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมรอบอกมันห้าสิบนะครับก็ต้องมาดูว่า สอง เอ็กซ์ แอล อ่ะคนละตัวเนี่ยไซส์ต่างกันไหมคือบางตัวไซส์มันไม่เท่ากันนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ยอ่ะเนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยอกห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นเป็น Oversize แต่ขนาดอกก็ไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็น สอง เอ็กซ์ แอล ด้วยกันขนาดอกอาจจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นมือสองเนี่ยอาจจะต้องอ่าขอรายละเอียดเรื่องไซส์เขานะครับ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนะความแตกต่างระหว่างเสื้อยืดมือสองกับเสื้อยืดมือหนึ่ง oversize เนี่ยนะครับคือนอกจากจะไซส์ที่ต่างกันแล้วนะครับเนื้อผ้าเนี่ยก็อาจจะมีความต่างอยู่เหมือนกันนะฮะอาจจะเป็น cotton เหมือนกันนะครับแต่ว่านะเรื่องเนื้อผ้าเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือความต่างระหว่างเสื้อยืดมือหนึ่งแล้วก็เสื้อยืดมือสองนะครับที่เป็น oversize นะครับก็ทำความเข้าใจกันนะครับว่านะมันแตกต่างกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อเสื้อ oversize นะครับอาจจะต้องถามไซส์เขานิดนึงประมาณไหนยังไงนะครับรายละเอียดก็ลองถามพ่อค้าแม่ค้าดูนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับของเสื้อยืด oversize ระหว่างมือหนึ่งและมือสองนั่นเองนะครับ